แม้ว่าฟอร์มูล่า2จะเป็นบันไดขั้นสุดท้ายสู่ฟอร์มูล่า1แต่จากมุมมองของนักขับทั้งหน้าใหม่และนักขับผู้มีประสบการณ์ F2 ก็ยังไม่สามารถเตรียมความพร้อมให้นักขับได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับความท้าทายใน F1 ได้ ซึ่งมีเหตุผลสำคัญอยู่ 3 ด้านหลักๆ ด้วยกัน 1. ปัจจัยด้านมนุษย์ ความเข้มข้น จิตวิทยา และภาระนอกสนาม ประการแรกคือความแตกต่างด้านจังหวะ และความเข้มข้นของ F1 ที่สูงกว่า F2 อย่างมหาศาล คิมมี่ อันโตเนลลี่ rookie ของทีมเมอร์เซเดสยอมรับว่าเขาต้องเรียนรู้การจัดการพลังงานของตัวเองใหม่ทั้งหมด หลังจากเจอโปรแกรมการแข่งขัน 3 สัปดาห์ติดต่อกันเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใน F2 ในด้านจิตวิทยา เฟอร์นันโด อลองโซชี้เห็นว่า นักขับรุ่นใหม่คุ้นเคยกับการเป็นผู้ชนะมาตลอดในซีรีส์รอง แต่เมื่อขึ้นมาใน F1 ซึ่งอาจจะมีทีมเดียวครองความยิ่งใหญ่เป็นเวลาหลายปี พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความผิดหวัง ที่รู้ว่าตัวเองอาจจะไม่ชนะ แต่ยังคงต้องเค้นฟอร์มออกมาให้ได้100%นอกจากนี้แดเนียล ริคาโดยังคงเสริมว่าภาระผูกพันนอกสนาม ทั้งด้านสื่อและสปอนเซอร์ใน F1 นั้นหนักหน่วงกว่า F2 หลายเท่าตัว นักขับหน้าใหม่ต้องเรียนรู้ที่จะอนุรักษ์พลังงาน และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือที่เรียกว่าน้อยแต่มาก ซึ่งเป็นบทเรียนที่ไม่มีสอนในซีรีส์รอง 2. ช่องว่างทางวิศวกรรม สเปคซีรีส์ปะทะสงครามการพัฒนา นี่คือประเด็นทางเทคนิคที่สำคัญที่สุด F2 เป็นสเปค category ซึ่งหมายความว่ารถทุกคันใช้สเปคเดียวกันทั้งหมด ทำให้มีอิสระในการปรับแต่งรถน้อยมาก การแข่งขันจึงเน้นไปที่ฝีมือของนักขับเป็นหลัก ในทางตรงกันข้าม F1 คือสงครามการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ทีมต่างๆ จะมีชิ้นส่วนใหม่ๆ มาอัปเกรดรถแทบทุกสุดสัปดาห์ การทำความเข้าใจรถที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และการให้feedback ทางเทคนิคที่แม่นยำแก่วิศวกร จึงเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่ง เลียม ลอสันได้ให้มุมมองที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าประสบการณ์ 1 ปีของเขาในรายการซูเปอร์ฟอร์มูล่าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น เตรียมความพร้อมให้เขาสำหรับ F1 ได้ดีกว่าการแข่ง F2 ถึง 2 ปี เหตุผลก็เพราะว่าซูเปอร์ฟอร์มูล่ามีกฎที่เปิดกว้างกว่าทำให้มีการพัฒนารถอยู่ตลอด ซึ่งคล้ายกับ F1 ในเวอร์ชั่นที่เล็กกว่า เลียมสรุปไว้อย่างเฉียบคมว่าการเป็นนักขับที่เร็วอย่างเดียวนั้นยังห่างไกลจากคำว่าเพียงพอที่จะอยู่ใน F1 3. คุณค่าของประสบการณ์และการลดช่องว่าง ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้เองประสบการณ์จึงกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาลใน F1 นี่คือคำอธิบายว่าทำไมทีมใหม่อย่าง Cadillac จึงต้องการนักขับมากประสบการณ์อย่างเซร์จิโอ เปเรสและวัลเตรี บอตตาส เพราะพวกเขาต้องการนักขับที่เข้าใจกระบวนการพัฒนารถ และสามารถเป็นฐานข้อมูลที่มั่นคงให้กับทีมได้ แล้วทีมต่างๆ ลดช่องว่างนี้ให้กับนักขับเยาวชนของตนเองได้อย่างไรคำตอบคือผ่านโครงการนักขับเยาวชน Junior Program ซึ่งจะเปิดโอกาสให้นักขับได้ทดสอบรถ F1 รุ่นเก่า เข้าร่วมการประชุมสรุปข้อมูลทางเทคนิค และการซึมซับบรรยากาศการทำงานในระดับสูงสุด แม้ว่านักขับหน้าใหม่จะมีที่ยืนใน F1 เสมอ แต่ในยุคที่การแข่งขันสูสีและทุกความได้เปรียบเล็กๆน้อยๆมีความสำคัญ ช่องว่างขนาดใหญ่ทั้งในด้านของความเข้มข้น จิตวิทยา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านวิศวกรรมระหว่าง F2 และ F1 จะยิ่งชัดเจนขึ้น และอะไรก็ตามที่สามารถช่วยลดช่องว่างนี้ได้ ถือเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลย